ล่าสุดนำหน้าทางเชลซีนะพร้อมจะรับฟังข้อเสนอทีมที่สนใจมาร์คกูกูเรย่านำนะโดยทางเรอัลมาดริดนำนะมีแนวโน้มนะที่จะติดต่อขอยืมใช้งานนะนำนะ เออแบ็กซ้ายชาวสเปนนำนะย้ายมาจากไบรตันเล่นให้กับสิงโตน้ำเงินครามด้วยค่าตัวราวๆหกสิบสองล้านปอนด์นะเมื่อกลางปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะนะแต่นะนะผลงานโดยรวมเนี่ยของกูกูเรย่านะถือว่าน่าผิดหวังมากๆนะ เป็นไม่เป็นไปตามที่สโมสรต้องการเลยนะนะแม้ว่านะนะในช่วงหน้าร้อนนะที่ผ่านมาเนี่ยจะมีรายงานว่านะแมนยูนะนะจะพยายามติดต่อขอยืมตัวแต่กระนั้นนะการเจรจาก็ไม่คืบหน้านะท้ายสุดเนี่ยกูกูเรย่าเนาะก็ยังได้เล่นให้กับ ทางเชลซีนะนะแต่นะล่าสุดนะนะ เอ่อ อี เพน พี เอ็น นะเปิดเผยว่าเชลซีนะมีท่าทีพร้อมจะรับฟังข้อเสนอจากทีมที่สนใจแบ็คขวาวัย ยี่สิบห้า ปีนะและตอนนี้กำลังรอให้ทีมต่างๆลองยื่นราคาเพื่อให้ทีมดังกล่าวนะได้ลอนดอนพิจารณานะครับผมนะ